Black Rain หรือชื่อไทยฝนเดือด ในปี 1989 เรื่องราวของนายตำรวจเขากำลังดำดิ่งลึกทำเงินของกลางหาย เขากับเพื่อนคู่หูได้ไปนั่งดื่มนั่งทานในบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งในร้านอาหารแห่งนี้มีกลุ่มยากุซ่าและมาเฟียในย่านนั้นกำลังคุยธุรกิจอะไรกันบางอย่าง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างแก๊งเป็นหน้าที่ของสองตำรวจคู่หูที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ต้องระงับเหตุ เมื่อเขาระงับเหตุได้ เขาก็สามารถจับแก๊งยากุซ่าได้ การที่จะนำตัวยากุซ่าไปส่งและฝากขัง เขาจึงต้องไปอารักขาผู้ร้ายคนนี้เพื่อที่จะให้ถึงที่หมายคือญี่ปุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็คือวายร้ายคนนี้ได้ลักลอบหนี ด้วยการให้เพื่อนยากุซ่าปลอมเป็นตำรวจญี่ปุ่นลักพาตัวหนีออกไป ภาพยนตร์เรื่อง Black Rain ฝนเดือดในปี 1989 นำแสดงโดยไมเคิล ดักลาส แอนดี้ กาเซีย เคน ทาคาคุระ ร่วมด้วยเคท แคปชอว์ กำกับการแสดงโดยลิลลี่ สกอต สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ